เจมดูตัวอะไรดูดิเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย ว่าตรงนี้ไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่
ตัวเหี้ย
ห้องตายเออสัตว์กูไม่ค่อยมีคิดมากกับการรีเพราะอะไรเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยโบเมื่อกี้เราแบบเหมือนกับเป็นโบเรียนรู้อะ
อืมไม่รู้เลยเลย
เออไม่รู้เลยเลยยังไม่ได้แบบเข้าหน้าแบบวิวัฒนาการไปแบบเออเกินเกิน
อืม
diamond เลยยัง แค่เหล็กกูยังยาก
ที่โล่งๆโง่ๆเลย
เอาดิพี่
อ้าว
<laughs> พี่พี่ชาย
นั่นนั่นตัวเหี้ยเลยเห็นไหมนะ
เพื่อนเอามัน friendly จะได้ friendly friendly
ใช่พี่มันดูแขนเยอะแปลกๆ
อีกแล้วหนาวอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยมันหายตัวเหรอ
เฮ้ยมันหายตัว
เฮ้ย โอ๊ยพี่พุก ช่วยผมด้วยพี่ ชาโดเบดพี่ช่วยด้วยพี่พุกพี่พุกพี่พี่พุก
เต้มึงยังไม่ตายเหรอมึงอึดจังอะ
แดงทุกอย่างแดง
เต้มันโดน I am Groot
อุ้ย I'm good
ไป
I am Groot
ไอ้เต้คือถ้ามึงเข้าไปใกล้ๆมันจะหายตัวเว้ย
เอาละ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 เฮ้ยมึงเอาละทีหนึ่งทีหนึ่งกูเติมเร็วกูเติมเร็วกูเติมเร็วสัตว์กูเติมเร็วไอ้เหี้ยมาดิ
วิ่งยังไงวะ
สรุปคือที่นี่นะจะได้ไม่ต้องเต้มา เฮ้ยเฮีย
กูเติมเร็วมากกูเติมเร็วมาก
เราอะไรไม่รอดแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยวะ
ที่บ้านเราบ้านเราจะเป็นบ้านหินนะพี่ผมขอต่อต้านการใช้บ้านไม้
เออ กระจาย
เดี๋ยว
ส่วนใหญ่เขาเล่นวอลกันเขาไม่ค่อยสร้างบ้านกัน
ใช่หรอ
เออ
เขาไปสิงบ้าน ตัวประหลาด
เอาว่าเอาว่าเราทำได้ไว้ชยา
ว้าคืออะไรวะเนี่ย
ฮ่าดรอปอะไรวะนะ
กูไม่รู้มา
เฮ้ยจะได้
หา
อุ้ยดอกไม้สามสิบอันนี่เฮียเฮ้ยเจกูได้ไม้มาแล้วนะมีขวานเปล่า
ยังไม่มีเลยวะ
กูฆ่าเฮียกูดมาได้ไม้สามสิบอันน่ะ
เชีย
ตึงจัด
นี่กูแม่งได้ของเยอะจัด
โอ้ค่ายกูมันได้ไงวะ
เอ่อผมเกิดผมว่าเร็วพี่เติมเร็ว
ลุกลุก
เติมเติมเติมไป
เติมเร็ว เอ่อขออนุญาตโกงครับ
เอาเซตด้วยเหรอ ช่วงเริ่มต้นมันลำบากเหรอ
มันลำบากพี่มันลำบากมันเล่นเดี๋ยวมันมันหมดใจคอยห้อยพี่
เจตัว
เป็นแมงมุม
เฮ้ยเนี่ย
นี้เป็นมิตรเจอะไรตัวนี้เป็นมิตร
เนี่ยแหละเนี่ย ไม่ไม่น่าพี่ไม่น่าเลยไอ้เหี้ยที่ตัวเหลี่ยมเลย เออออกไม่หน่อยสัตว์ยึดไม่
เป็นหมู่บ้านหายากจังวะแถวนี้
ไอ้นี่มันคืออะไรไอ้ก้อนแดงๆนี่คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้เต้ผมสร้างเรือเสร็จแล้ววะ
เฮ้ยเหี้ยกบ
เต้เราล่องเรือได้เลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
จะตาย
เป็นมิตรก็เฮียแล้วมันต่อยกูแล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย ที่ล่าสมบัติ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิไม่หาเจไม่หาเจ เฮ้ยโฮก
ไอ้เต้นี่คือที่กูมาที่กูตามกูมาดูดิกูสร้างเรือของตัวเองแล้ววะไอ้เรือเราจบละ
แล้ว เอ็นเกมแล้วเหรอ
อืม
end game แล้วนี่คือ end game แล้ว
เกมแล้วเกมละได้อ่าแอปเปิลทองละ
ห้าม
กูล่องเรือมาพี่
กูลงน้ำแล้ว กูลงน้ำแล้ว
ว่ายน้ำมาดิ
ว่ายน้ำมาเลยเหรอยังเป็นของจริงแบบเต้แบบนี้
ไอ้เมืองข้างหน้านี่คืออะไร
เมืองใต้น้ำ
What the fuck
I need healing ที่ไหนกันอะ
อยู่กลางทะเลพี่
อยู่ไหนไม่รู้
อะไร
<laughs> ไม่ทำอะไรกลางทะเล
ก็ออกออกมาจากเรือเมื่อกี้พี่
แล้วเข้าไงอ่ะ
เฮ้ยขุดได้เลยว่ะชายาแต่ว่ามันกูจะตายปะวะ
เข้างี้เลยเหรอ
เออ
เอาลงไปเลยลงเลยลงลงลงเลย
โอ้ได้อยู่ชยาได้อยู่ได้อยู่
เชี่ย มาเจอ
เชี่ย
เมืองใต้น้ำไอ้บุ๊ก
เมืองใต้น้ำว่ะอุ้ยเหี้ยข้าวเต็มเลย
เฮ้ยขอ ไปแล้วก็ลม
เราได้บ้านแล้ววะ
ในบ้านแล้วพี่
เราอยู่นี่เหรอ
เห็นช้างเนี่ยสมุดเห็นช้าง
ได้บ้านแล้ววะได้
อยู่นี่นะ
บ้านแล้ววะนี่เหรอเพื่อน
ที่มีโต๊ะให้ชั้นด้วยเหรอโคตรจะบ้าเลยวะ
อืมครบเลยว่ะสิบห้องนอนว่ะ ครบเลย
เชี่ยสิบแปดห้องนอน
สิบห้องนอนหนึ่งห้อง สิบห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเหรอ
เหี้ยตั้งใหญ่มีแค่นี้เหรอวะ
ไอ้ที่เราไปไหนต่อมาจากไหนกันเนี่ย
นั่นเดี๋ยว แล้วก็ตรงไปเรื่อยไปเฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีไม้ไม่ใช่เหรอไม่ไปครับเรือวะ
เออว่ะ เออไปเนื้ออะไรกูขับเลยฮะ
กลับก่อนกลับก่อนทุกคน
เล่น
กลับกลับกลับเฮ้ยแหลก
มีขวานป่ะมีขวานป่ะ
ไม่มีไอ้เหี้ยค้างมาแล้ววะ
เออค้างจริงว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
กูเย็นกูหนาว
นี่นี่เราถ้าเราไม่ได้
ก็หนาวเฮ้ยตัวเหี้ยมาข้างหลังนะ
นอนเซิร์ฟใหม่เราไม่ได้เห็นเลยเนี่ย
กูเห็น
โอ้เชี่ยเหรอเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย what the fuck <laughs> ตัวเหี้ยอะไร
<laughs> มันวิ่งเร็วจังอะอุ้ยอะไรอะที่ไหนอะ
ขออนุญาต set day
ไปสวยชยา
กูตายกูตายกูวิ่ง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 ขอ
เรา
หนาวหนาว
ไฟขอ
set day
หนาวหนาว
ไฟหน่อย
ก่อนเรา
หนาวหนาว
ขอไฟหน่อย
เจอบ้าน
ระวังระวัง มันร้อนเกินร้อนหนาวอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
กูอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้กูเจอเกาะโจรสลัดแล้วทุกคนหมายถึงว่าแบบอุ้ย
<laughs>
ตกใจ
ใช่เหรออุ้ยชยามึงดูข้างล่างมันสู้กันอยู่อะดอกชยาตรงน้ำอะ
อ่า
นี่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 ชยาอยู่นี่
อ๋อ
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮีย
อยู่ไหนไอ้เหี้ยซีเซอร์เพนไอ้สัตว์ไม่ดิ
มันโดนมาเลยชยาแล้ว
งู ทะเล
What the fuck
เฮ้ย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 แต่มัน
เหี้ยไม่ได้ถอยมา
มัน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 เออกูกูนึกว่ามันจะไม่เก่งตอนอยู่บนบก ตีไม่ได้วะ นี่โดนกูฟันไปดิทีนึงไขไปก่อนไขไปอีกที เฮ้ย เฮ้ย
กูกำลังหาที่ออกจากที่นี่เราจะไปที่นี่กันแล้ว กูตีก่อน
แต่ถ้าเกิดเราฆ่าได้นี่เราอิ่มด้วยชยา
อิ่มเลย
เดี๋ยวกูเอง
เราจะโดนเราจะเราจะโดนมันอิ่มหลายรอบไปดิ
เจอกันใน
อุ้ยทำไมข้างล่างเป็นงั้นนะ โอ๊ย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 
เฮ้ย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 อะไร
เฮียกระเบน
เฮ้ยไอ้นั้นใครวะนะไอ้เจ๊ได้
อ้า
เอาคุณอะไรสัตว์เด็ดแม่
กูมีอันเนี้ยโคตรเท่เลยมันคือเหี้ยมันดึกเนี่ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
โคตรเท่เลยในกล่อง
นี่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้โง่เกิน
โง่เกิน
เฮ้ยเหี้ยกูติดพยาธิ
โอ้ยเฮียมีพยา
พยาธิติดตูด ไปจากที่นี่เดี๋ยวไปเหี้ย
เอาเดี๋ยวมา ไอ้ชยามันกินมันกินเนื้อหมูพี่ติพยาธิ
ไอ้เหี้ยมังกรมันอยู่ข้างบนดูดิ
โอ้ยตัวเฮียวะน่ะ
ไปเราไปทางนี้ดีกว่า
ชื่อมังกรจริง
เอาที่ทางนี้มันน้ำ
เห็นไกล
มาจากไหนวะ
มันแบบพอนับถอย
ดูตัวมันดิ
อุ้ย
หลัง
ดูตัวมันดิ
โอ้โห
ดูตัวดูตัวมันดิ ดูตัวมันดิมันกำลังแดกบ้านอยู่
เราไปทางไหนอะขวาซ้าย
แต่เราเราตรงไปนู่นดีกว่า
อ๋อนี่มันขับอยู่นะ
โอ้
เออ
ไม่เรียกบั๊กเห็นเห็นชยาขี่คอกูอยู่
What the fuck
หาแล้วกูฆ่าปู่
ของ
นี่นี่นี่
กูฆ่าปู่อัพแล้วมันมันกลายเป็นยมทูตคืออะไรวะเนี่ย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ไงพี่ผี
เอ้ยเขียนไม่ได้
ไอ้ปู่กู
อืมโดนอุ้ยขวานชยาดอบดอบขวาน
อืม
เฮ้ยขวานขวานอะไรวะขวานด้วยดิ
ขวานบินเนี่ย
หมดพี่
ขวานอะขวานอะ กูเองกูเอาเองกูซัดเอี่ง
เช ย
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
ระเบิดโอ๊ยโอ๊ย
กูตีไม่เข้าเลยตอนนี้ อัลติเมทซอมบี้
เหมือนกัน เลือดแม่งร้อยยี่สิบไอสัตว์ตีทีละหนึ่ง
What the fuck
กูใช้หมัดเด้อ เฮ้ยใช้หมัดต่อยไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยกูโดนอะไรวะเนี่ยอ๋อ
ยกกู เออ
โคตรพ่อโคตรแม่ซอมบี้ ใช้ร้องใช้ร้อง บวกไปดิกูบวกไปดิอุ้ยโยนมันโยนกูอีกแล้ว ใครไว้ใครไว้ใครไว้
นี่
เออ
ไอ้พวกมึงเคยปลูกผักอยู่แล้ว โดนอยู่ๆผักก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดร้ายป่าวะ
เคยพี่ผมเองอะผมผมโดนเหมือนกันพี่โคตรเฮี้ยเลยสัตว์แม่งอย่างเฮี้ย
ไอเต้น่าจะโดน
เว้ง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 
เลย
มันคือไอ้ตัวม่วงๆใหญ่ๆมาเต้
ใช่
โอ้เฮ้ยมัน drop ดาบ
ที่มันบินใช่ไหมโอ้สวัสดีครับ
drop ดาบ drop ดาบดาบอะไรวะ
ทำไมมันทำอย่างนั้นกับกูอะ โดนลูกธนูปริศนาจากไหนไม่รู้อะ
มันหายตัวเปล่า
เหี้ย sniper
เออ sniper elite
มันมัน
sniper
มันแบบมันมันยิงกูหนึ่งนัดแต่ว่า
sniper
status ด้านซ้ายมันขึ้นห้าอันอะ
ใช่พี่
มอนแลพี่โดนมอนแล
ไปไปไป
พี่
tower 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 ดู tower หน่อยดู tower หน่อย
ไอ้เหี้ยติดพิษตาบอดอะไรไม่รู้อะ
โอ้ยอ๋อคือพี่บุ๊ค mod mod map เยอะเกินเลย
ไอ้เหี้ยฮอตแมปเยอะเกิน
โอ้ย อี พี เยอะมากอีพีเยอะมากยืนยืนชี้ไปเลยชายายืนชี้ไปเลยดูดูดู
ตีเลยตีเลย
อี พี เลย
กูอยู่กูอยู่กู ถอยก่อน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 
ไหวไหว ถอยถอยถอยลงมาลงมาเขาไม่ถือดาบถือดาบเขาไม่ถือดาบ
มันมันรอรอรอ มันโง่มันโง่มันเป็นซอมบี้ใช้ได้ไปหรอ
โอ้ย
เอาล่วงอ่ะ
เออมันเอาตูดทับกูตายไปเลยวะแมงมุม อุ้ยอุ้ยเชี่ยมันบอส บ้าจริง
มีบอสเหรอ
ซอมบี้
เอียขอฮิวหน่อยน้อง
อุ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้เบ็ดเมลไอ้สตาร์ทเออ
ไม่เบียดเบียนเต้เต้ขวานขวานอยู่
แม่งคิด
tower เต้
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันสิงเหรอ เฮ้ย
สิงเต้เหี้ยไลท์ติวเตอร์สิง
มันเอาไปซ่อมให้เหรอเฮียใจดีว่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกวะ
เฮ้ยหลังใช้หลัง ออกมาลงมันโดดมาจากชั้นสองเว้ย
เออ
เฮ้ยหลังเอ้าเหี้ย
โอ้กูล่วงล่วง
กอดพี่ทีพี่หนาว
เอาพิษ
ไประวังแมงมุมพิษ
เอ้ยเตมีนะแต่ว่ามัน
ตัวตัวฮิวอยู่ไหน
ไปอยู่นอกอยู่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียมันที่ฟาร์มแบบตึงๆแล้ววะนี่ร้อยสามสิบเลยนะอันนี้ end game เลย
เออเดี๋ยว
end game
ปกติแล้วแบบผ้าพันแผลนี่มันคราฟยังไง
มันลงมาแล้ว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 
ไม่เคยคาบเลยพี่ ตั้งแต่เล่นมา
หมายความว่ายังไง
ฝันมันฝันมันฝันมัน
มึงแบบกูแตกตลอดเหรอกูแตก
Yes sir
ใช่พี่กูแตก
คือเน้นเน้นเติมเร็วอะพี่
กูแตก
ไม่ฝนหยุดแล้ว
อุ้ยเฮีย
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยหิวกูทีหิวกูทีหมอหิว
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันลงมาขังแม่งเลย เหี้ย ขอขอขอบล็อกเพิ่มขอบล็อกเพิ่ม หลังมึงหลังมึงหลังมึง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวขังมาแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะหิวดิหิวดิหมอหมอหิวหน่อยหมอ
ขัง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 
เอาเอา
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
มันบินไปเลยเหรอ
อ้าวมีรูนี่อ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาทำ
โอ้ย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 มันเก่งอย่างวะมันเก่งอย่าง มันเต้นมันเต้นย้อยเย้ยกูไม่อยู่เลยสัตว์มุมเฮีย
<chuckles>
เฮ้ยเฮียอะไรวะนะข้างนอกมันเป็นเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
กูลากมันออกแล้ว
เอาเฮ้ยมันโดดเฮ้ยเฮ้ย ผม เฮ้ยเฮีย สัตว์ แมงมุมเฮีย
ฮ่าฮ่า
ไอฮีลิ่งหมอ
ฮ่า
ขออนุญาตโอ้ ติดตามด้านซ้ายพี่มันขึ้นจนจะเป็นแถวที่สองแล้ว เออ
เออ
จะได้ไม่ไปนอนเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวไปพี่ครึ่งชั่วโมง
พรุ่งนี้มากู end game แล้ว
โอ้ ย
ตื่นมาวันนี้ไอ้
วันนี้ end game เลย
เหี้ยไอ้พวกมันถึงแบบ ไอเทพเหี้ยอะไรไม่รู้ว่าแต่เวลเวลสามสิบแล้ว
ขี่
อืม
มาถึงขี่มังกรแล้วกูขี่มังกรละเจอกัน
จบเลย
อ๋อมันค่อยๆเคลียร์ไปได้คือไอเขาเรียกว่าอะไรนะ monster spawn นี่คือพอมันเกิดจังหวะหนึ่งแล้วมันก็จะแตกไปเลยใช่ปะ
โอ้ชิ
ไม่นะพี่
โอ้ย
ใช่ใช่มันมันจะแตกมันจะแตกสักพัก
เอาแต่
เออมาเห็นปะ
มันจะมันจะเกิดแบบมีจำนวนจำกัดอยู่
เลย
ไม่งั้นกูว่าอยู่ตรงนี้จนเวลร้อยอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย ได้โปรด ขอโทษครับเดี๋ยวก่อนนะทำไมตีๆอยู่แล้วดาบกูโดนดูดไปเลยอะคืออะไร
ห้าบวก เอ่อมีบางมอนบางตัวไงพี่
ดาบกูลื่นเหรอลื่นหลุดมือเหรอ
Yes sir
อืม
อ๋อเออมันตีหลุดตีหลุดใช่
slippery
มาดิเฮียเฮเวนเฮลเบิร์ด
ไปฮิวก่อนจะตาย
ตายไปดิเฮียแมงมุม
ฮะ ได้โปรด
จะได้ใส่ไอรอนได้
โอ้ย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 เฮียติดเฮียเต็มหมดเลยโอ้ยโอ้ยหมอฮะหมอหมอ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่พี่โดนฉันเคลียร์แล้วก็ฉันจะต้องรวยมากแน่ๆ
Alright alright อืม
ตายไม่ถึง
ซิปปี้
เฮ้ยกูตายกลางอากาศของกูอยู่ไหนเนี่ย
มันเฮียแล้วหืมมาดิเฮียอุ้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 ยเอา อุ้ยเชียร์ระวังโอ้ยมันเกิดมาเต็มเลย
กูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย กูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย
พี่ลืมไปเรื่องเด็ก
ตีไปช้าๆวู้ฮู้
กูไม่ตายกูไม่ตาย
โอ้หมอฮะหมอ
มึงตายปะ
เอ้ยเจได เข้ามาทำให้ตอนเช้าทีน้องชาย
โอ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไร
ทางที่นี่
โอ้หัก
เฮ้ยกูจะไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตายเต้มาเร็วเต้ดูดูดาบกูดิเหี้ยโคตรเบียวอ่ะกูตายเมื่อกี้
ต้องแบบ เมจิก
ดาบเว้ย
คืออะไรอ่ะ
หมอหัวผมแดง หัวแตกหมอหัวผมแตก
เฮ้ยไม่แล้วไม่อันนึงแล้วไม่อันแล้ว
ดาบเหรอดาบอีกแล้วเหรอ
เหมือนเหมือนเดิมเลยไอ้ดาบเดิมอ่ะ
เฮ้ยหลัง ถอยได้ใช่ถอย
กูถอยไม่ได้กูติดกูติดติด
ติดกูติดเหมือนกันกูติดเหมือนกัน
กระโดดไปกระโดดไป
ไม่
กูไป
อย่ามาเร็วอย่ามาเร็ว
กูไปไปแล้วมาแล้วกูโดดลงกูโดดลงกูโดด
กูขึ้นไปหมดแล้วกูขึ้นไปหมดแล้วกูต้องหนีกูต้องวิ่งกูต้องวิ่งเฮือกโอ้โห
กูโดดลงเออมีของสำรองอยู่ดูมีสำรองอยู่
โคตรวุ่นวายเลยเหี้ย พูดกล่องไม่ได้วะเหี้ย
ไอ้เหี้ยเล็ก
โอ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นใช่ลอง ใช่กูหนี
อ๋อเฮ้ยดื้อ
กูหนีกูหนีกูหนี
ไปไปไป
กูหนีกูหนี
ไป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 
เฮ้ยเฮียโดนดัก
ไปไป
ลงกูลง ไม่อยู่ละหมอ เฮ้ยเฮียติดติดเอ้ยติดติดมุมติดมุม
กูวิ่ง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 กูหนีกูหนีกูหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้อยู่ใช่รอดแล้วรอดแล้ว
ตายไหมเต้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่อะไรเฮีย
หมอหมอ หมอหมอ
เฮ้ยระวัง ผมผมผม หมอครับหมอ เออ วิเฮียมันถือดาบกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เฮียมันขโมยดาบไป
โอเคได้
โอ้ยเฮีย แชร์ลองแอบหลัง กูชกไปดิกูชกไปดิกูชกไปดิรัวมาไปดิรัวมาไปดิอือ มาดิสัตว์เอามาล่ะมึงเอากูลอยเข้าไปดิกูชกมึงอ่ะ กูโลมัดฮาจิมิอิโป้ฮาจิมิอิโป้ชกชกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพากูไปไหน พากูไปหา skeleton โอ้มัน combo กันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราจะตายไม่ได้อ่ะห้ามตาย
สับแล้วทำตาย ใช้แล้วเออ
อ่ะกูตาย
กูต่อยซอมบี้อยู่ ลง โอ้ยไล่ใช่คิดว่า แดงแดงจัดแดงมาก
อ่ะอย่าตายอย่าตายอย่าตายอยู่ข้างนอกมันมีมันมีนก
ใช่ยะ
ทำอะไรกันอะ
อ๋อตี
อ่า อ๋อ
ตี tower อยู่พี่
จะไปนอนแล้วพี่พี่มันจะส่งพิกัดไปแล้วนะใน Discord แต่ว่ามันกดตัว
ใช่
มันกด F F สามหาไม่ได้นะพี่บอกก่อนไม่มี X Y Z
อ้าว
<laughs> ใช่
มันต้องมีเข็ม
มันก็ไร
พี่มัน
ทิศพี่
ประโยชน์ดิ
ใช่มันต้องมีเข็มทิศมันต้องถ้ามีเข็มทิศก็ได้อยู่พี่
เข็มทิศจะเห็น
อ่า
coordinate เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เข็มทิศจะมี X Y Z
โอ้เข็มทิศทำง่ายเนี่ยพูดเหมือนมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นที่อะไรเนี่ยมาที่กูยังไม่ทำอะไรเลยอะ เฮ้ยกูไม่รอดแล้ว
เหี้ยไม่มีที่ขุดว่ะ
ไม่มีเหมือนกันเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปละฝันดีทุกคน
โอ้
เฮ้ยอะไรวะ ฟ้าผ่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
ตัวอะไรวะ
ชยาหนีใช่
กูวิ่ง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 
กูโดดกูโดดลงลงน้ำเราไม่รู้เฮ้ยไปไปลงน้ำ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อ้าวที่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ที่เดียวกัน
เรียบร้อยจบแล้วเหรอตายคู่เหรอ
เอ้
ตายคู่
ยแต่กู